อะเนี่ยเขาอยู่เขาเพิ่งติดคุก
ให้ใคร ใจ อยู่เลยไม่ได้ ที่ รู้แค่ มันก็สายเกินไป รู้แล้วคิด อยาก เรื่องราว
เฮ้ยเฟิร์สมันเซตเวลาคืออะไรอ่ะ เซตเวลาคืออะไรหรอ
กดตรงกลางก่อนทีนึง
นี่หรอ
กดตรงกลางดิไอ้ตรงดูดอ่ะ
กดแล้วมันก็เบรกขึ้นกับลงอ่ะ
ไหนดูหน่อย
พี่ทำไม่เป็นวะ
พี่แม่งโคตรมั่วเลย
พี่โคตรบัวโคตรบัวก็แย่แล้วยังไม่รู้เรื่องเลย ไม่ใส่ชุดแก๊งล่าได้เลยเหรอได้ครับเพราะว่าเขาก็ไม่มีแก๊งครับเขายังไม่เขายังไม่ขึ้นกับสภาเลย เขาเป็นแบบว่าแก๊ง no name อ่ะเข้าใจปะเขาใจคำว่าแก๊ง no name ไหม เขาไม่มีแก๊งครับเขาไม่มีแก๊ง
พี่แม่งโคตรมั่วเลย
ยังไม่ได้กดอะไรเลย
ตั้งมาแล้ว
เซตยังไง
หาเจอไหมนะ
เซตไม่เป็นอ่ะพี่แบงค์
โลโก้ทำนานจากคือน้องมันทำแล้วอะแต่ภาพมันไม่ชัดว่ะ เดี๋ยวตามก่อน
อะไรครับเนี่ย
รถเสียเฉยๆไม่มีอะไรครับตำรวจ
รถเสียครับคุณตำรวจว่าไง
โอเคครับ
ว่าไงครับว่าไงว่าไง
เดินแค่นี้ก็ไม่เดินมาเองแล้วช่างเนาะให้มาส่งทำไมวะ เจอกันครับ
ครับเจอกันครับคุณประกวด
ครับผม หมาไม่ว่าแล้วช่างพาตำรวจมาด้วย
เวลี่กูดเลย
ที่อยู่ข้างล่างรูปผมดีกว่า
อันไหน เอาไหนว่ามา
เอาอะ
เฮ้ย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 ระเบิด
ไว้ด้านหลังเหรอ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเสียงอะไรวะ
ไอ้ โดนควัน
ใครปามาวะ
มารูปผม
พี่แบงค์
โอ้โหไอเด็กเขี้ย
พี่แบงค์ก็ต้องเอานี้ดิเพราะว่าอย่าลืมว่าตรงนี้มันอยู่ตรงคอ
ใช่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 
ก็ต้องเอานี้ดิ ฟังเพลงมั้ยพี่แบงค์
ไอเด็กระยำ
แบงค์ฟังเพลงมั้ย
อะไรนะ
ฟังเพลงมั้ย
ไม่ฟัง
ร้องให้ฟัง
ไอเด็กระยำเอ้ย
ควา
ไปสิ
มรักของเธอ เสียงที่บอกฉันว่าเธอเหนื่อย เรื่องนั้นของเธอ
กูรอมึงตรงนี้เลย
ฉันรักฉันไม่สบาย ทุกทุกฉากทุกตอน
อย่ารอเจอคนอยู่มึงนี่ก่อกวนจริงนะ
จางหายแม้จะ นานนานเท่าไร
ทำอะไรนะ
และทุกฉากทุกตอนไม่คอย ตอกย้ำสิ่งที่ฉันเป็น
โลโก้เสร็จแล้วครับคนดูสวยๆเลยแบบว่าสวยๆเลยผมบอกให้
ไป
เฮ้ยเฟิร์นพี่ว่าแบบไม่มีขอบดีกว่าปะ
ฉัน ไหน
แบบไม่มีขอบอะไม่มีขอบฟ้าแบบว่าเป็นเป็นโล้นๆอะไม่มีขอบฟ้า
ไม่มีขอบเท่กว่า
ไม่มีขอบฟ้านะสวยกว่านะ
เออแต่เป็นตัวใหญ่อะ
ไม่มีขอบเออแต่ตัวใหญ่กว่านี้
ใช่ ว่าฉันเป็นคน งอ
อยากดูป่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูแล้วดึงเดี๋ยวผม
เหลือที่ใคร
save ก่อน
มี รักใจ อยู่
อันนี้ผมให้ดูก่อนนะ
ดูแลไม่ได้
อ้าวเฮียไปเปิดภาพไม่ขึ้นวะ
เธอ รู้แค่ มันก็สายเกินไป
เฮ้ยเรียกรายเงินเหรอนักดนตรีเหรอบอร์ดอะบอร์ดปะนี่บอร์ดปะ
อยากย้อนเรื่องราวแค่ไหน
อ่ะ
ได้เริ่ม
อันนี้คือแบบมีขอบนะครับเดี๋ยวผมจะบอกน้องไอ้แบบไม่มีขอบแต่เดี๋ยวน้องทำให้อีกแบบหนึ่งเป็นแบบมีขอบตัดเส้นขอบมา ยางยางไอ้เฮียไวไป
ฮัลโหลครับ โอเคครับเดี๋ยวเปิดประตูพี่เข้ามาเลยก็ได้ครับ ว่าฉันเป็นคนงก
อันนี้แบบ
ดีเหลือที่ใคร
อันนี้แบบมีขอบ อันนี้แบบมีขอบนะครับกับอันนี้ เป็นแบบไม่มีขอบอ่ะเดี๋ยวเทียบกันกัน อ่ะให้ดูแต่ใจหนึ่งอะผมชอบผมจะเอาอันนี้ผมจะเอาอันนี้เอาแบบไม่มีขอบ แต่ฝั่งนี้มันมีขอบไงผมอันเนี้ยมันมีคือมันมีขอบ แต่ผมว่าไม่มีขอบสวยกว่า
รสนม
เนาะ
ลองลองลองรสนม
มีขอบรสนมด้วยเหรอขอบมันไม่มีรสนมเฟิร์สมันเป็นขอบสีน้ำเงิน
เอาข้าวหน้าบ้านให้หน่อยยิม รสนม โอเค
เอาไงดีวะ
โอเค เอาข้าวหน้าบ้านให้หน่อย
เดี๋ยวเปิดให้หมดเดี๋ยวเปิดให้หมดเดี๋ยวเปิดให้หมดเอาหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้หมด
เดี๋ยวมาสองรอบ
เออ บอกไปแล้วเหรอ
เฮียนู่นไล่แทงแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยโทษทีพอดีพี่ทำร้ายอยู่
ไม่เชื่อหรอ รสนม
ก็ได้เรื่องอยู่นะ
เออแก้ขัดนะ
แก้ขัดได้ดี
ตัดเลี่ยนนะ
อืม
มันน่าถ่ายรูปแล้วอ่ะไม่อยากให้มันสลบอ่ะ
ไม่เป็นไรคันสีขาวที่ใคร
เออ พวกเรามา
ไป
ไปไป
ไม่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 พวกเราเนี่ย
อันนี้ปิด
โทนี่เอาเอาเอาสิบมาดิเอาสิบมาสิบมาสิบมาขายเลย จับน้องเบฟก่อนน้องเบฟจับน้องเบฟก็ได้ ไอ้มังกรเบี่ยงซ้ายเอาถามเบฟหน่อยไม่เอายาสิบ น้องเบฟ เบฟเบฟ
คันไหนอะเบลคันนู้นวะ
นู่นสีขาว เบฟเบฟเอ่อมี
ว่าไงนะ
ซี พี เอส โฟร์ ไหม
มีในรถแต่มีสามอันเองนะในรถอะ
เอาเหรอ
ใช่
งั้นไม่เป็นไรงั้นเอางั้นเอามาสามอันไปขายเลย
โอเคไปไปเบิก
จุดสิบแม่งใกล้แค่นี้เองด้วย แล้วไอ้ห่านดอกไม้ใครให้กูมาวะนี่ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดโหวตแล้วกัน ให้ช่วยกันโหวตนะให้ช่วยกันโหวตให้ช่วยกันโหวตเฮ้ยเดี๋ยว เอ่อ
ครับ
พี่จะจะส่งอันนี้ให้ดูเอ่อโลโก้แก๊งว่าอยากว่าชอบแบบไหนกัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปวงวงมา <coughs> มาให้หน่อยเดี๋ยวส่งในกลุ่ม
ดูส่งข้างนอกไงเออข้างนอกมาดิ
เดี๋ยวส่งในกลุ่มในกลุ่ม
ได้ครับ
ให้ช่วยกันเลือกให้ช่วยกันเลือก แป๊บนะคนดู ไม่ใช่ บอกคนดู จะหาอะไรล่ะ อ่ะคนดูคิดว่าอันไหน work ใจหนึ่งอะผมแอบชอบผมผมว่าไม่อันเนี้ยก็อันนี้แต่ผมว่าแบบนี้เหมือนจะสวยกว่า แต่ให้น้องมาทำตัว G ลงมาหน่อยเป็นอันเนี้ยแต่ว่าไม่มีไม่มีขอบ
ว่าพี่สาว ครับ
เดี๋ยวผมเปิดโหวตเลยผมเปิดโหวตเลย
แฟนคิงมาแล้วคิงมีไม้เหรอ โอ้ลากตอนนี้ยากนะ ลากทิ้งเลยไอพี่
ระหว่างมีขอบเอาผมพิมพ์ว่าแค่ว่ามีขอบกับไม่มีขอบนะ ไม่มีขอบ อันซ้าย บน มีขอบ ไม่มีขอบ ไม่เลือกอะขี้เกียจ อ่ะสามสิบวิเปิดบทลองช่วยหน่อยได้ช่วยตัดสินใจหน่อยสิ ในใจเลยผมชอบอันนี้นะแต่ไม่มีขอบอะอันซ้ายบนเนี้ย <coughs> มีขอบเหรอหมายถึงว่ามีขอบแบบนี้ด้วยนะ มีขอบเส้นๆด้วยนะ
เดี๋ยวนี้สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับหมายถึงมีขอบอันเนี้ยเหรอสวยเหรอวะมีขอบ
ที่เบฟแทงเข้าไปอะ เบฟแทงไปสองศพอะเมื่อกี้เนี่ย
มีขอบเหรอ มีขอบสวยเหรอ
นะครับ
ไปเวทก็ได้นะเพื่อน
โอเคส่วนรวมว่ามีขอบสวยใช่ไหมมีขอบ
ชิว
เอาไปเปลี่ยนเลย
เออวันนี้แต่งตัวชิววันนี้ไม่ไม่มีอะไรมากแต่งเท่ๆเลยวันนี้
นี่ขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปเปลี่ยนก่อนก็ได้ปะ
เออไปเลยพี่รอมีเงินในตัวเบ้า
เออมีครับเฮีย
ไปเลยไปทั้งคู่เลยมีเปล่ามี
ไปตามเปลี่ยนเลยชิวๆวันนี้เท่ๆเลย
มีนะโอเค
ครับ
โอเคส่วนรวมว่ามีขอบสวยใช่ไหม เดี๋ยวผมถาม
ชอบมีขอบอะ
ใช่
ไม่เพราะปกติ
มีมีสรุปอันอันที่ไม่มีขอบไม่สวยเหรอ
ขอบชีสมาเหมือนกันนะ
ไม่ใช่พิซซ่า
ปกติอ๋อ
ไม่ปัญหาคืออันที่ไม่มีขอบไม่ไม่ไม่สวยเหรอ
ไม่ผมว่ามันไอมีขอบมัน
เพราะคิดดูไม่เองเองต้องอย่าลืมว่าเวลามันอยู่บนเสื้อนะ ต้องต้องต้องจินตนาการภาพเวลามันอยู่บนเสื้อด้วยนะ เบลเบลเบล เบล มันมาที่ไหนแป๊บนึงแป๊บเดียว เอ่อพอดีพี่ได้พี่ไอพี่ได้ได้โลโก้มาแล้วครับเดี๋ยวให้เอาเป็นไฟล์ไฟล์เป็นเป็นไฟล์อะไรอะ พี เอ็น จี ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคได้ครับเดี๋ยวพี่ส่งให้ฝากเอาขึ้นขึ้นบนเสื้อให้หน่อยนะ
อ่ะฮะ
โอเคขอบคุณครับ
แล้วผมเห็นเมื่อกี้ผม snipe อยู่มันมีไอ้คำว่า New Gen อะที่เป็นฟอนต์ใหม่อะเอาอันนั้นเปลี่ยนใส่ตรงคอได้ปะ
ครับ New Gen ฟอนต์ใหม่เหรอ หมายถึงว่าต้องขอฟอนต์น้องมาด้วยเหรอถ้างั้น
ขอขอมาก็ได้ครับ มันเปลี่ยนได้
ถ้าใส่บนเสื้อมันก็ต้องคิดอีกแบบนึงจริงๆนะ
ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆ
เออเดี๋ยวจัดให้
นั้น
แล้วที่แน่ใบเหลืองนะ
ฮะ นะครับ
ดูแลเธอ
ไอ้สัตว์เหี้ยจริง
ผมไม่ได้โดนแค่ใบเหลืองนี่ที่ผมโดนอ่ะ โทษคูณสอง
<laughs> ไม่
หน่วยงาน
ไม่เดี๋ยวเอาไอ้นี่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาไฟล์ส่งให้
พี่แบงค์มือผมด้านอ่ะเจ็บอ่ะ
อะไรนะ
มือด้านเจ็บ
มือด้านก็เอาหน้าเอาหน้าดิเอาหน้าหน้าไอ้นี่ดิหน้าดีดดิ
ความคิดดี
นะ
ใช่
เพราะอยากกินพิซซ่าป่ะ
ไม่กินผมสั่งมาเยอะแล้ว
กินป่ะ โหสั่งมาไม่บอกด้วยนะไอเด็กเป็ด แล้วไปกินข้าวก่อนอ่ะข้าวยังไม่กินเลย
โรตีใส่ไข่
ไม่เด็กยังไม่กินข้าวเลยน้อง
สั่งข้าวมาแล้วเดี๋ยวข้าวมา
ของรถแบบ
สั่งข้าวอะไรไปอ่ะ
คนเดียวเลย
พอแล้ว มันมันจบตั้งแต่มึงสั่งคนเดียวแล้วไอเด็กเป็ด
ไม่ซ่อมหรอ
เฮ้ยสั่งเพิ่มทันป่ะพิมพ์บอกเขาได้ป่ะทันป่ะจะได้ทีเดียวเลย
เนี่ยให้ผมเก็บจุดสิบเม็ดก่อนเลยปะ
มีอะไรบ้างเมนูขอดูเมนูดิ
ข้าวหน้าโฟกา
อะไรนะครับน้องชาย
เก็บไว้ก่อนแล้วหลังกิจกรรมค่อยเล่นแล้วกัน
ไปถึงอะไรหรอ
สิบเม็ดอะ ไอ้สิบเม็ดอะ
อ๋อโอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเราเปลี่ยน
คนขับจะถึงแล้ว
เออเดี๋ยวกิจกรรมก่อน
ชุดเสร็จแล้วไปกิจกรรมกัน
ครับ
คนขับจะถึงแล้ว
คนขับจะถึงแล้วมึงบอกคนขับขับรถวนกลับไปดิ กินพิซซ่ากันปะ
สั่งมาดิพิมพ์กินมั้ง
ครับปะวันนั้นที่พิซซ่าสั่งมาพี่แม่งไม่ไม่ทันแดกเลย
โถกุ้งไอสัตว์วันนั้นกูไม่ได้แดกสักตัว เชี่ย
แม่งร้องน้องเอ้ย
บอกเจ็ดโลไม่น่าไม่น่าจะเหลือเหลือเหี้ยเหลือแต่ซาก
ไม่ต้องลองไอ้น้องเอ้ยธรรมดา
แม่งบอกเจ็ดโลน่าจะเหลือแม่งเหลือแต่ซากไอสัตว์หัวยังไม่เหลือให้กูเลย
พี่บอกแล้วว่ากุ้งอ่ะพี่บอกเองแล้วนะว่าอย่านอนลงมากินซะถ้าไม่ลงมากินนะประกอบรถอ่ะ
อ้าวมันหายไปคันนึงอะ
รถเราหายไปไหนคันหนึ่งวะ
เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด
อ๋อ
เฮียเฮียเดี๋ยวไปฟังเพลงกันที่นู่นครับหน้ากิจกรรม
ครับ ได้
ไอ้คันนึงอยู่อยู่กับเนิร์ด
แบงค์ฟังเพลงบ้างผมอยากได้ฟังเพลง
ลอยเนิร์ดก่อน
ก็นะ
ไปแล้ว
พี่ฟังไปไม่ฟังไม่ฟัง
นะ
ฟังเพลงหนึ่ง
ไม่ฟัง
ผมฝึกมาตั้งนานเพื่อพี่เลยนะเว้ย